ตอนนี้คุณอยู่ใน EP 3 ของซีรีส์การทำเพลงด้วย iPad ใน GarageBand และคุณอยู่กับผมโปรดิวเซอร์มอนจาก Very Cat Sound นะครับ แนะนำตัวกันอีกครั้งนะครับ ผมโปรดิวเซอร์มอนจาก Very Cat Sound หรือชื่อจริงชื่อกฤษกาตันกฤษวงศ์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะดุริยางคศาสตร์ มหาลัยศิลปากร สาขาดนตรีเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ทำงานในวงการมากว่า 10 ปี เป็นอดีตศิลปินค่าย Panda Record นะครับ แล้วก็ผู้ก่อตั้ง Very Cat Sound Music Production ชนะรางวัลการประกวดปี 2014 และ 2015 Jingle All the Way Pro Plug In 2 ปีซ้อนเป็นอันดับ 2 นะครับ แล้วก็เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายปี 2017 การประกวด MTV Asia Aloft Awards ผลงานที่ผ่านมานะครับ ร่วมงานกับแบรนด์หน่วยงานและศิลปินดารานักแสดงชื่อดังอีกมากมายนะครับ สามารถตามไปดูประวัติผมได้ สำหรับ EP 3 นี้นะครับ เทคนิคการเรียบเรียงเพลงใน iPad นะครับ คอร์สเนี้ยมันเหมาะกับใครบ้างนะครับ เหมาะกับผู้เรียนบางท่านนะครับที่อาจจะเข้าใจการใช้โปรแกรมแล้วสามารถรู้วิธีการใช้โปรแกรมอย่างถูกต้องแล้ว แต่ว่ายังไม่เข้าใจการนำความรู้ทางทฤษฎีดนตรี และการใช้โปรแกรมมาผสมกันเพื่อสร้างดนตรีให้กับเพลงจริง ๆ ได้นะครับ ก็สามารถมาเริ่มเรียนรู้เรื่องทฤษฎีดนตรีต่างๆ ในคลาสนี้ได้เลย ซึ่งนะครับคอร์สนี้มันจะเน้นทางภาคปฏิบัติ และก็เป็นการเพิ่มแนวคิดสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าการใช้โปรแกรมและการเข้าใจทฤษฎีเนี่ยมันจะสามารถผสมรวมกันหลอมออกมากลายเป็นตัวเพลงที่สำเร็จได้ยังไงเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่นับ 1 เริ่มต้นทำเพลงจนถึง 10เนี่ยว่าทำจนจบเพลงเนี่ยมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ภาพรวมของคอร์สเนี้ยจะเป็นการสอนทีละขั้นเลย แล้วก็เป็นการแบบทำตามให้ดูทีละ step ว่าตอนทำเนี่ยผมมีแนวคิดยังไงบ้าง เพื่อจะเป็นแนวคิดทุกคนสามารถไปต่อยอดเป็นเพลงของตัวเองได้แต่บทที่กำลังจะถึงเนี่ยครับมันจะเกี่ยวข้องกับการ เริ่มต้นทำเพลงขึ้นมา จะต้องมีแนวคิดยังไง แล้วก็ต้องทำอะไรบ้างอาทิเช่นการหาคีย์ให้กับเพลงกำหนดคีย์ให้กับเพลงกำหนด BPM ให้กับเพลง การวางโครงสร้างท่อนต่างๆ รายละเอียดของการใส่เครื่องดนตรีต่างๆ ลงไป การรู้ว่าจะต้องใส่เครื่องดนตรีในย่านไหนบ้าง กลาง ต่ำ สูง แบบนี้นะครับ จนครบองค์ประกอบที่มันควรจะเป็นเพลงหนึ่งขึ้นมา ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มบทที่ 1 กับการวางโครงสร้างเพลงกันก่อนเลย